แกะกล่องรีวิวมือถือเล่นเกมในราคา 3,600 บอกเลยว่าสเปคของเขาเกินตัวแล้วก็จัดจ้านมากๆ ต้องบอกเลยว่าผมเซอร์ไพรส์กับราคานี้มากๆนะ ได้แรมมา8จิกเลย แล้วก็ได้ROM 256 แล้วก็หน้าจอของเขาใหญ่มากๆนะ ต่อให้เราไม่ได้เอาไปเล่นเกมอะเอาไว้ดูซีรีส์ดูหนังหรือฟังเพลงเลยผมว่าโหเต็มตาจริงๆอะในงบจำกัดแค่ 3,000 กว่า ผมว่าได้มือถือสเปคนี้มา ผมถือว่ามันโอเคเลยอะแล้วแบตของตัวนี้ก็เป็นแบตมาราธอนเลยคือความจุ 5,000 มิลลิแอมป์ก็คือใช้ได้ยาวๆเลยกลางวันจะถึงกลางคืนเลย แล้วก็ชาร์จเร็วอ่ะ0จนถึง 55%อ่ะภายในแค่ 30 นาทีเท่านั้นเอง แล้วก็สเปคของตัวนี้ก็เป็นชิปเซ็ตของ gaming ด้วย ได้ตัวนี้ไปอ่ะก็ไม่ต้องไปหาเคสอะไรเพิ่มเลยนะ เพราะตัวนี้เขามีเคสติดมาในกล่องให้ด้วย แล้วก็ไม่ได้เป็นเคสแบบกะโหลกกะลาเลยนะเพื่อนๆ เป็นเคสคือสวยอ่ะคือเจ๋งเลยดีไซน์แบบโอ้โหผมชอบเคสของตัวนี้มากๆที่เขาให้มา และยังไม่หมดแค่นั้นนะฮะ นอกจากได้เคสสวยๆแล้วเนี่ยเขาก็ยังให้หัวชาร์จมาด้วย คือได้ตัวนี้ไปคือไม่ต้องหาอะไรเพิ่มแล้ว คือในกล่องเขาให้มาครบคือครบแหละพร้อมใช้เลยอะทั้งสายชาร์จ หัวชาร์จแล้วก็เคสคือครบทุกอย่างแล้วอะแล้วกล้องของเขาอะมองจากด้านหลังอะคือเหมือนแผ่นเสียงเลยอะสวยมากๆ